คุณผู้ชมถ้าเอ่ยถึงชื่อของปลาชนิดหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยม ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานั่นก็คือปลาอีแกกือเลาะหลายคนอาจจะไม่รู้จักค่ะ แต่ถ้าบอกว่าปลาอีแกกือเลาะก็คือปลาพลวงชมพูหลายคนอาจจะต้องร้องอ๋อค่ะ ปัจจุบันนี้มีเกษตรกรนะคะในพื้นที่เนี่ยเลี้ยงปลาชนิดนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจ ปัจจุบันมีราคาขายถึงกิโลกรัมละ 3,500 บาท นี่เป็นบ่อปลาของเกษตรกรในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ ที่นายชนทัน ณฤเสวตานนท์เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านประมงน้ำจืด การเลี้ยงปลาเชิงพาณิชย์ตามนโยบายสามเหลี่ยมเศรษฐกิจภาคใต้ โดยที่นี่นะคะได้มีการเลี้ยงปลาอีแกกูเลาะหรือว่าปลาพลวงชมพู ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลปลาพลวงรูปร่างคล้ายกับปลาตะเพียน และก็เป็นปลาเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2556 นะคะก็ได้มีการประกาศให้ปลาพลวงชมพูเป็นปลาประจำจังหวัดยะลาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ว่ากันว่าปัจจุบันนะคะ ปลาพลวงชมพูกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างสิงคโปร์มาเลเซีย และก็ไต้หวันค่ะ โดยขนาดตัว 1 กิโลกรัมนะคะ จะขายกันอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 3,500 บาท ซึ่งหากนำไปขายที่มาเลเซียราคาก็จะขยับขึ้นถึง 2 เท่า ก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 7,000 บาทค่ะ แล้วก็หากส่งไปที่ประเทศไต้หวันนะคะ ราคาจะสูงถึงกิโลกรัมละ 10,000 บาทเลยทีเดียว สาเหตุที่ปลาชนิดนี้มีราคาแพงค่ะ เนื่องจากว่าเป็นปลาที่มีรสชาติดีเนื้อนุ่มอร่อย ปลานี่บอกว่าเนื้อจะเหมือนสำลีแล้วก็หารับประทานได้ยาก ซึ่งจุดเด่นของปลาพลวงชมพูที่บางคนอาจจะยังไม่ทราบก็คือ ปลาชนิดนี้สามารถกินได้ทั้งเกล็ด นอกจากนี้ในเกล็ดปลาก็ยังมีคอลลาเจนที่สูงมากค่ะ ซึ่งหลังจากมีการแพร่ระบาดของโรคโควิดทำให้นักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างสิงคโปร์มาเลเซีย ที่เดินทางมาลิ้มชิมรสปลากือเลาะที่อำเภอเบตงขาดหายไปทำให้เกษตรกรที่เลี้ยงปลาขาดรายได้ ปัจจุบันนะคะสถานการณ์โควิดก็เริ่มคลี่คลายปรากฏว่าก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวในประเทศค่ะ เดินทางไปที่อำเภอเบตงเพิ่มมากขึ้น และก็ไม่พลาดที่จะไปลิ้มชิมรสความอร่อยของปลากือเลาะหรือว่าปลาพลวงชมพู ซึ่งสำหรับเมนูความอร่อยของปลากือเลาะคุณผู้ชมคะมันทำได้หลากหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นการทอดการนึ่งการต้ม เช่น ปลากือเลาะทอดน้ำปลา หรือปลากือเลาะนึ่งซีอิ๊วค่ะ ซึ่งแหล่งการเพาะเลี้ยงนะคะว่ากันว่าปลากือเลาะจะต้องเลี้ยงในบ่อธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปลากือเลาะถือว่าอยู่ในภาวะที่ใกล้สูญพันธุ์เนื่องจากเป็นปลาที่ไม่เหมือนกับปลาอื่นๆ เพราะว่าไม่ค่อยกินอาหารค่ะ จึงทำให้ตัวนี่โตช้า ซึ่งในบ่อจะทำการเพาะเลี้ยงระบบน้ำไหลเหมือนธรรมชาติ เพื่อไม่ให้ปลามีกลิ่นคาว และก็จะเลี้ยงรวมกันกับปลานิลเพื่อให้ชี้นำในการกินอาหาร ซึ่งบอกว่าแม้จะมีหน่วยงานราชการและก็เกษตรกรนำไปเพาะขยายพันธุ์ แต่การเลี้ยงก็ยังไม่กว้างขวางมากนัก เนื่องจากว่าปลาชนิดนี้โตช้าค่ะ และก็ออกไข่น้อยครั้งละประมาณ 500-1,000 ฟองเท่านั้น แถมยังเป็นพันธุ์ปลาที่เรียกว่าใจเสาะค่ะ เพราะว่าขี้ตกใจง่าย ต้องใช้เวลาการเลี้ยงหลายปี โดยตัวใหญ่สุดน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลกรัม เลี้ยงนานถึง 10 ปีนะคะ ส่วนอาหารที่ปลาชนิดนี้ชอบค่ะ ก็จะเป็นไส้เดือนแมลง แล้วก็อาหารชนิดเดียวกับที่ใช้เลี้ยงปลาดุก โดยปลาที่นี่เลี้ยงนะคะ บอกว่าจะต้องอยู่ในระบบน้ำไหลผ่านจากภูเขาที่มาจากต้นน้ำอย่างป่าบาลาฮาลา ซึ่งปัจจุบันการเลี้ยงปลาชนิดนี้ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด เนื่องจากว่าการเลี้ยงโตช้า แล้วก็ตลาดยังเป็นที่ต้องการสูงมากค่ะ